The best. ก็คลิปนี้มันเริ่มมาจากที่เราเห็นคอมเมนต์ของน้องคนนี้ เพราะว่าคิดถึงช่องพี่มาก แล้วก็ถามว่าสอบกองทุนเป็นไงบ้างครับ ก็เลยเป็นไอเดียทำให้เราได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้มาตรงๆ แต่ว่าพอพอกำลังจะตอบคอมเมนต์นี้ในหัวมันก็แบบคิดไปหลายเรื่อง ก็เลยจบมาเป็นคลิปนี้ว่าทำไมเราควรมี side hustle project อะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นงานอดิเรกเรารู้สึกว่าถ้าใช้คำพูดแบบคนทั่วไปเข้าใจง่าย ๆ คืองานอดิเรกนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานอดิเรกแบบเออปลูกต้นไม้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเป็นสิ่งอะไรบางอย่างที่เราควรจะสร้างให้มันเกิดเป็นอีก area หนึ่งในชีวิตนะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาเล่าต่ออีกว่าเรื่องสอบกองทุน เรื่องอสังหา เรื่องการเงินอะไรมันเป็นยังไงมั่งของเราตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันคอนเซ็ปต์ที่หนึ่งเราอยากมาเล่าเรื่องว่าชีวิตเราเนี่ยถ้ามองดีๆมันจะมี สอง ด้านเว้ยคือ สอง area อย่างนี้ดีกว่าก็คือ maintaining area กับเอ่อ progressing area เว้ย พูดง่าย maintain maintain area มันก็คือ area ที่เป็นอะไรที่เราทำเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ไปได้เรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น การไปทำงานเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายซื้อของอะไรเงี้ย การนอนเงี้ยนึกออกไหมนอนตื่นมาเพื่อให้เราได้มีชีวิตไปต่อใช้ชีวิตต่อได้ การนอนการพักผ่อน การล้างหน้าแปรงฟัน การดูแลผิวอะไรเงี้ยและใดๆก็ตามการทำงานไอ้พวกนี้มันเป็นฝั่งของสิ่งที่เรียกว่า maintain area คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะการนอนการทำงานเงี้ยชัดๆ ถ้าเราไม่นอนเราก็คงทำงานไม่ได้ ไม่เชิงไม่นอน คือถ้าเรานอนไม่เพียงพอ มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตอะไรเราแย่ลงนะ ฝั่งนี้ทั้งหมดมันเป็นฝั่งของ maintain area เว้ย บางคนรวมถึงเราด้วยเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับ การ maintain อะไรต่อไปเรื่อยบางครั้งมันจะรู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อ ไม่มีอะไรใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ในแต่ละวันแบบเนี้ยเคยรู้สึกปะเพราะฉันก็เคยและฉันก็ไปฟังคอนเซปต์นี้มา อีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า progressing area หรือว่า area ที่เรากำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ผลอะไรบางอย่างในอนาคตมาเหมือนกัน ซึ่ง มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการพัฒนาตัวเองหรือว่าต้องเป็นการอะไรนะ แต่ว่า มัน เป็นคอนเซปต์ที่กล่าวถึงว่าการที่เรามี goal อะไรของตัวเองที่ไม่ใช่ goal ที่แค่ maintain ชีวิตไปวันๆนะการที่เรามี goal อะไรบางอย่าง มันจะทำให้เรามีเป้าหมายมีความหวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ซึ่งการที่เรามี goal บางอย่าง มันก็ก่อเกิดให้เป็นการสร้างโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์หนึ่ง เป็นเป้าหมายที่เราชอบ เป็นเป้าหมายที่เราคิดขึ้นเอง เป็นเป้าหมายที่เราอยากทำให้สำเร็จเนาะ ก็เลยกลายมาเป็นโปรเจกต์ side project อะไรบางอย่างที่ ที่มันจะให้ feeling เราว่ามันเป็นการว่าถ้าเราทำงานอะไรแบบนี้แล้วอ่ะมันจะเป็นการ progress life ไปข้างหน้า พอนึกตามออกไหม ถ้าตัวอย่างง่ายสุดมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น side hustle หรือว่าธุรกิจอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่า มันเป็น sense of progress ที่เรามีความ อินไปกับ goal ที่เราสร้างเอง ตัวอย่างง่ายๆที่สุดอย่างเช่นงานอดิเรกอย่างเงี้ยเรามีเป้าหมายอย่างเช่นการทำอาหารและบางคนอยากจะไปแข่ง MasterChef ก็เลยฝึกทำอาหารแบบเนี้ยใช้เวลาว่างจากการทำงานมาฝึกทำอาหารเอง มี goal อะไรของตัวเองนึกออกไหมว่ามันจะเป็นการ fulfill เรามากขึ้น อีกตัวอย่างหนึ่งที่ขยับขึ้นมาหน่อยที่อาจจะไม่ไกลตัว อย่างเช่นว่าน้อง นักเรียนนักศึกษาที่ แน่นอนการเรียนก็เป็นหนึ่งใน maintain area ที่เราไปโรงเรียนเรียนจบเพื่อให้ได้ทำงานอะไรเงี้ยมันก็บางครั้งมันอาจจะดู ไม่มีความสุขดูน่าเบื่ออะไรเงี้ย maintain ไปเรื่อยแต่เมื่อใดที่เรามี goal ที่สร้างเป็นของตัวเอง มี goal มี motivation ที่มันเกิดจากตัวเราเอง ตัวอย่างเช่น อยากสอบให้ติดคณะแพทย์ อยากสอบให้ติดคณะนั้นคณะนี้ พอนึกออกไหมว่าเป็นมันเป็น goal ที่ เราเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง มันไม่ได้ maintain ไปเรื่อย เมื่อใดที่เรามี goal นั้นขึ้นมา มันก็จะเกิด side project อะไรบางอย่าง เช่นการอ่านหนังสือเพิ่ม การไปศึกษาหาวิธีการเรียนที่ดีอะไรเงี้ย พอนึกออกไหมว่าพอมี goal ที่มันเป็นอะไรที่เราตั้งเอง มันจะเข้าสู่ life ฝั่งที่เรียกว่า progress progressing area เวลาเราไปอยู่ใน progressing area เราได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากการ maintain ไปวันๆเราจะรู้สึกสนุก เราจะรู้สึกน่าตื่นเต้น เราจะรู้สึกอยากทำมันเรื่อยๆ นอกจากการเรียนมันมีอะไรอีก อาจจะมีการเนี่ยการทำ YouTube ของเราอย่างเงี้ย goal หลักแน่นอน financial dependent การอยากมี การเกษียณทางการเงินอะไรเงี้ย เราก็เลย เอ่อลองทำนู่นทำนี่ไปหมดทั้งทำ YouTube Trading สอบกองทุนทำเล่นอสังหาอะไรเงี้ย คือเรามองว่า goal หลักเราคืออยากมีเกษียณทางการเงิน financial dependent แหละ เอ้ย financial independent แหละ มันก็เลยเป็นที่มาทำให้เรา ลองทำอะไรหลายๆ ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ ก็คือเป็นหนึ่งใน progressing area ของเราเนาะ พอพอนึกภาพตามออกไหมว่า progressing area กับ maintaining area มันต่างกันยังไงเนาะเออไปฟังคลิปคุณอาลีอับดาวเขาบอกว่าถ้าอยากให้มีชีวิตความสุข เราควรแบ่งเวลาวันหนึ่งมาสักช่วงหนึ่งของวันเพื่อมาทำในฝั่ง progressing area เราจะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราได้ก้าวไปข้างหน้า รู้สึกว่าชีวิตเราได้ทำบางอย่าง อันนี้ก็คือความหมายของ maintaining area กับ progressing area อ๋อ อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น ใครที่แบบ อยากเริ่มลดน้ำหนัก นึกออกไหม อันนี้มันเป็น goal ที่เราอยากทำเอง นึกออกไหม มันถามว่าไม่ลดน้ำหนักแล้วมันชีวิตเราไปต่อได้ไหม มันก็ไปต่อได้ไง แต่ว่าพอเราอยากลดน้ำหนักเรา set goal อะไรของตัวเองขึ้นมา มันก็ก่อเกิดเป็น side project ของเราในการที่จะต้อง ออกกำลังจัดตารางแล้วก็ make การออกกำลังให้เป็น Lifestyle เฮ้ย การออกกำลังคือการเปลี่ยนแปลง Lifestyle นะฮะ ไม่ใช่การไปถึงเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเขียนไว้ในหนังสือ E-book ไปดูกันได้สำหรับใครที่ลดน้ำหนักแล้วล้มเหลวบ่อยล้มเหลวบ่อยๆ หรือว่าเพิ่งเริ่มลดน้ำหนักกันนะ นั่นแหละมันก็เลยเกิดเป็น side project อะไรบางอย่าง หรือว่าเป็น area อะไรบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยตัวเราเองด้วยเป้าหมายของตัวเราเอง นั่นแหละ เอ่อทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของ maintaining area กับ progressing area เนาะ แต่ว่ามันก็จะนำมาสู่คอนเซปต์ข้อที่สองคือ แน่นอนเรามีอะไรที่ อยากทำหลายอย่าง แต่ว่า เรามักจะโดนจำกัดด้วยสิ่งเวลาแหละ คนเรามีเวลาเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเนาะ ดังนั้นแล้วเวลาส่วนหนึ่งแน่นอนเราต้องใช้ไปกับ area ของการ maintaining แน่นอน เพราะว่าถ้าไม่ maintain เราก็จะก็อยู่ไม่ได้ <laughs> แล้วดังนั้นช่วงเวลาที่เหลือนอกเหนือจากเวลาที่เรา maintain ที่เราแบ่งมา ใช้ใน area ของ progressing area มันก็จะมีอยู่จำกัด คนเราอ่ะอยากเป็นอยากมีอะไรได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันเป็นทุกอย่างไม่ได้ด้วย ด้วยเวลามันจำกัดนะเนาะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของเราไงที่ก็เลยต้องเข้ามาสู่ part ที่สองก็คือ part ที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับ priority in life การให้ความสำคัญกับแต่ละ area ของชีวิตนะเนาะ ซึ่ง พอเรามานั่งวิเคราะห์ area ของตัวเอง หรือว่าใครคนที่ดูน้องๆอะไรก็ นั่งคิดของตัวเองไปพร้อมกับเรากันเลยก็ได้ เรารู้สึกว่าคนเราบางครั้งมันต้องการเวลาเงียบๆ เวลาที่เรามีสมาธิอะไรเงี้ยที่ต้องการนั่งคิดวิเคราะห์ชีวิตตัวเองในระดับหนึ่งนะ แค่อยากให้ลองเบรกจากชีวิตอย่าเพิ่งใช้ชีวิตเร่งรีบ หาเวลาว่างๆมานั่งคิดถึง priority ของชีวิตเราเนาะเพราะบางครั้งเราใช้ชีวิตรันไปตามกระแส ไปเรียนเลิกเรียนมาเรียนพิเศษ แล้วก็กลับบ้านนอนแล้วอีกวันก็ตื่นเช้าไปเรียนอะไรเงี้ยวนๆ ใช้เวลานิดนึงในการนั่งคิดว่า priority ชีวิตเราตอนนี้เรากำลังให้ความสำคัญกับอะไร เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราไปในเส้นทางที่เราต้องการถูกต้องหรือเปล่านะ เอ่อการทำ life priority เนี่ยมันคล้ายๆการทำ blocking อะไรประมาณนี้เหมือนกันเว้ยคือการนั่งดูชีวิตเราใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเราใช้เวลาไปกับช่วงไหนบ้าง แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ทำละเอียดมากแค่จะมาเล่าถึง priority แน่นอนของสำหรับเรานะ priority แรกที่สุดก็คือการทำงาน ตึ้งขึ้นมาเพราะว่าการทำงานมันก็คือการ ทำเพื่อให้ได้เงินมาเพื่อให้เราได้ใช้จ่ายให้เรามีชีวิตต่อไปได้ คือทุกวันนี้ในสมัยนี้เราไม่ต้องออกไปล่าสัตว์เพื่อให้ได้อาหารเนี่ยแต่เราออกไป หาเงินเพื่อให้ได้อาหารเพื่อให้มีชีวิตอยู่เนาะดังนั้น priority แรกหลักของเราก็คือเป็นการทำงานสำหรับน้องๆมปลายมหาลัย priority หลักของเราก็คือการเรียนแหละเรามองว่าการเรียนกับการทำงานแม่งคล้ายๆกันเลยนะการเรียนก็คือการต้องไปเรียนเพื่ออีกหน่อยจะได้มีงานดังนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมันก็คือ just like งานประจำอย่างหนึ่งการเรียนนะนะก็เหมือนงานประจำอย่างหนึ่งแหละที่เราต้องเสียเวลาส่วนหนึ่งไปเรียนนะนะแปดโมงถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ย priority แรกของเราการทำงานการเรียนปึ้ง แน่นอน priority ที่สองก็คือการนอนหลับ จะเห็นว่าการทำงานมาก่อนการนอนหลับอีกนะ เพราะว่าในบางครั้งเราก็ทุ่มเทกับการอ่านหนังสือจนทำให้เวลาในการนอนเวลาในการพักผ่อนน้อยลง ดังนั้น priority แรกก็คือการเรียนการทำงาน priority สองก็คือการพักผ่อนการนอนหลับ อ๋อ priority ที่สองเนี่ยเราขอรวมว่าเป็นกลุ่ม health care เลยแล้วกันมันมันอาจจะมากกว่าการนอนนิดนึงคือ ทั้งการนอนการดูแลตัวเองการกินข้าวการอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างอันนี้คือ priority ที่เราแบ่งเวลาไป กินข้าว เอ่อออกกำลังเอ่ออาบน้ำสระผมดูแลตัวเองนอนหลับอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะเนาะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันอยู่ priority สองแปลว่า priority ที่หนึ่งถ้าเกิดงานไม่เสร็จหรือว่า deadline ใกล้เข้ามาอะไรเงี้ยเราสามารถบีบเวลา priority สอง priority หลังๆมันจะโดนบีบเวลาลงได้ priority คือการให้ความสำคัญนะนะ priority หนึ่งงาน priority ที่สอง self care health อ่ะพูดอย่างนี้ health แล้วกันเพราะว่ามันสำหรับเรามันรวมถึงการออกกำลังกายด้วยเพราะว่า เรารู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเป็นหนึ่งใน Lifestyle ของเราอะดังนั้น ดังนั้น priority ที่สองเรามันจะรวมการออกกำลังกายมาด้วย priority ที่สามคือเรื่อง relationship สำหรับเราอะนะ ก็ไปกินข้าวกับพ่อแม่ไปกินข้าวกับเพื่อนไปกินข้าวกับแฟนอะไรเงี้ย ได้หมดแต่มันก็อยู่ใน priority ที่สามไงที่ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เนาะแต่ว่า ก็ประมาณเนี้ย จนมาถึง <laughs> priority ที่สี่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่หมายถึงไป priority สามเราไม่ได้เป็นคนที่ไปเที่ยวหนักขนาดนั้นอะอย่างเช่นว่าบางคนแบบออกไปกิน เหล้ากับเพื่อนไปร้านเหล้าร้านผับอะไรเงี้ย ทุกวันหรือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ละสองครั้งอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวแล้วเราไม่ได้เป็นคนกินอะไรขนาดนั้นไปกินข้าวกับเพื่อนก็อาทิตย์ละครั้งอะไรแค่นี้เองไม่ได้ไม่ได้เยอะจนเกินไปแต่ว่ามันก็อยู่ใน priority ที่สามของเรา จากนั้น priority ที่สี่ของเราก็คือ side hustle หรือ side project หรือว่า progressing area ของเราละ ก็คือการทำ YouTube การทำอสังหาการหาเงินอย่างอื่นนอกจากงานประจำนะ จะเห็นว่า กว่าจะมาถึง progressing area หรือว่า area ที่เราให้ตั้ง goal ที่เป็นของตัวเองจริงๆอ่ะมันอยู่ถึง priority ที่สี่เลย ดังนั้นแล้ว สมมุติช่วงที่เวลาเราน้อยจริงๆหรือว่า งานประจำเราหนักหรือว่าเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย priority บนบนมันจะถูกให้ความสำคัญมากกว่า เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตจะถูกใช้ไปกับ priority บนมากกว่า เนาะทำให้สุดท้ายแล้ว priority ที่ สี่ หรือว่ากลุ่ม side hustle side project ของเราอะ่ะ มันถูกบีบเวลาลงได้ ก็เลยเป็นที่มาว่า ด้วยความที่ แน่นอนเราอยากเราคิดว่าพวกอสังหาพวก Trading พวกทำ YouTube เนี่ย มันทำให้เรามี financial independent ได้หมดนะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการสร้างในการศึกษา แต่ว่า ถ้าเราอยากทำทุกอันเลย มันจะทำได้ไม่สุดสักทางอะนะ จนถึงจุดหนึ่งที่งานมันยุ่งมากๆ เราก็เลยต้องเลือก สิ่งเดียว ที่เรา มาเป็น side hustle ที่เราจะเป็น main หลักจริงๆ ซึ่ง เราเลือก การทำคอนเทนต์ การเป็น solopreneur การเป็น entrepreneur การเป็น one person business model ประมาณนี้เราเลือกว่าจะใช้เส้นทางนี้ เป็นหลัก แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าทางอื่นมันไม่มันเป็นไปไม่ได้นะ เราคิดว่ามันเป็นไปได้ การเทรดการเล่นอสังหา เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าฝั่งนี้มันเป็นไปได้เหมือนกัน เราก็เลยเลือกแค่นั้นเองสำหรับใครที่กำลังเทรดฝึกเทรดหรือว่าสอบกองทุนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นทางเนาะแต่ว่า เราขอเบรกไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่าอะไรมันเริ่มลงตัวละ มีเวลาว่างมากขึ้น เดี๋ยวจะกลับไป นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่ เราคิดว่ามันจะ พาเราไปสู่เป้าหมายก็คือ financial independent ได้ ก็คือการทำคอนเทนต์ การเป็น one person business model หรือว่าการที่เราเป็นทุกอย่าง เป็น content creator เป็น marketing เป็น sales การเป็น product development อะไรของตัวเองนะ product development ของเราที่เกิดขึ้น สองสาม ตัวก็อย่างเช่น template วางแผนการเรียนเข้าไปโหลดฟรีได้ E-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย ไปโหลดได้ อีกหน่อยอาจจะมี Notion template อะไรเป็นเรื่องที่เราชอบออกมาแชร์แชร์เป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วเอาออกมาแชร์ต่อนะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม เราถึง เลิกเทรดแล้วก็ไม่เชิงเลิกเทรดเรียกว่าหยุดพักเรื่องการเทรดหยุดพักเรื่องการเล่นอสังหาอะไรไปก่อนสักพักหนึ่งนะ แล้วมาโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ อืมนั่นแหละ ก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆ คลิปนี้อยากจะปิดจบด้วยว่า สำหรับใครที่กำลังใช้ชีวิตไหลไปเรื่อยๆ หรือว่ารู้สึกว่าชีวิตเราผ่านไปแต่ละวันโดยที่เราไม่ได้มีอะไรทำ หรือไม่ได้รู้สึกว่า progressing ขนาดนั้น ลองสร้าง goal อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรา happy ขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเป็นการหาเงินก็ได้นะ อาจจะเป็นการ เริ่มอ่านหนังสือเริ่มปลูกต้นไม้หรือว่าเริ่มฝึกทำอาหารลองไปเรียน skill อะไรใหม่ๆอะนะ มันจะรู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิตรู้สึกว่าเราได้ เฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นเราจะได้ไปฝึกทำอันนั้นอันนี้เพื่อให้เราได้ทำอันนั้นอันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะหรือสำหรับน้องที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เรารู้สึกว่าอีกอันหนึ่งที่มันดีมากคือการที่ เมื่อไหร่ที่ goal การเรียนของเราอ่ะหมายถึงเมื่อไหร่ที่ side hustle เมื่อไหร่ที่ goal ที่เราคิดขึ้นเองมันคือการอยากเรียนให้ดีขึ้นนึกออกไหมว่า maintaining maintaining life ของเราก็คือการเรียนอยู่แล้วมันเราก็อยากทำให้ดีอยู่แล้วแต่เมื่อใดที่ side project ของเรามันคือการที่เราอยากเรียนให้ดีด้วยตัวเอง เมื่อนั้นเราจะขนขวายหาวิธีแล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มด้วยตัวเอง พอนึกออกไหมว่า มันจะไม่ใช่ภาพที่หลังเลิกเรียนพ่อแม่มาบังคับให้เราอ่านหนังสืออีกแล้วแต่ว่ามันจะเป็นการที่เราอยากอ่านหนังสือด้วยตัวเองเพื่อให้เราไปถึง goal ที่เราตั้งไว้อะนะ เมื่อใดที่ goal ที่เราตั้งไว้กับ goal ของ maintaining life มันเป็นอันเดียวกัน เรารู้สึกว่ามันจะทำให้ ในฝั่ง maintain เราทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ เอ่อก็ประมาณนี้สำหรับน้องคนไหนที่มีปัญหาการเรียนในช่องของเรามีคลิปเทคนิคการเรียนแล้วก็รีวิวการอ่านหนังสือรีวิวการสอบมากมาย สามารถกดเข้าไปดูดูได้และในอนาคตก็คิดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกเพราะรู้สึกว่า อย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่ goal ของการเรียนของเราเรารู้สึกว่าเราชอบเป็นคนที่ชอบศึกษาวิธีการเรียนให้มีประสิทธิภาพนะมันก็เลยเป็นที่มาเออ goal ของเราเรารู้สึกอยากเรียนให้มันดีมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราไปศึกษาอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาแชร์ทุกคนเนาะ ก็สมมุติใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วแล้วหนึ่งใน side project ก็คืออยากมีหุ่นที่ดีอยากมีเรียกว่าอยากลดน้ำหนักอย่างนี้ดีกว่า มีอยู่ปะวะกู
มันไม่ชัดแล้วมั้งมันต้อง
ลองไปฟัง Mindset ในคลิปนี้ของเราหรือว่าฝั่งนี้วะไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ลองลดน้ำหนักมาหลายวิธีมากแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีจนตระหนักได้คอนเซปต์คอนเซปต์เดียวหลักๆเลยคือการลดน้ำหนักคือการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ไม่ใช่การไปถึง goal ใด goal หนึ่งนะ ลองเข้าไปฟังคอนเซปต์นี้ได้ในคลิปนี้อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันไปละ